ทำอะไรอะทิ่มลูกโป่งเฮ้ย ลูกโป่งไม่แตก ใครอะ สวัสดีครับ ผม DEFTV มาจากหน่วยงานของดร.เอนิโมผู้ชำนาญการด้านเพศศึกษา แป๊บหนึ่งรถมา โอเครถไปละ เป็นไงล่ะลืมบทเลยสัส วันนี้นะครับผมจะมา นี่คือลูกโป่งเราต้องเป่าลูกโป่งก่อนนะฮะ เฮ้ยเราได้มาแล้ว โอเคตอนนี้เรามีลูกโป่งอยู่2ใบ โอเคตอนนี้เรามีลูกโป่งอยู่2ใบนะครับ เขาบอกว่าเอาไม้แหลมมาทิ่มกับลูกโป่งมันจะไม่แตกจริงไหมเราไปทดสอบกันเลย ไม่กล้าว่ะเฮ้ย นายคือความหวังของเราและเพื่อนนายต้องไม่แตกนะเข้าใจไหม <laughs> ไม่แตก นั่นคือการทดลองหากเราเอาไม้แหลมไปทิ่มมันก็จะแตก แต่ดร.แอนิโมได้สอนเราไว้ว่าหากเราทำตามที่ดร.แอนิโมบอกมันก็จะไม่แตกเดี๋ยวเรามาลองกันเลย ตอนนี้ผมมีเทป2หน้าแต่ถ้าเธอมี2ใจ ก็ยังมีดร.แอนิโมอยู่นะ ตอนนี้เรามีกาวสองหน้าอยู่นะครับ ถ้าเธอมี2ใจ ผมไม่มีเทปใสนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อ ถ้าผมต่อยมันจะไม่กระเด็นดูนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทิ่มกันเลย เฮ้ย What the fuck อะไรทุกคนมันแตกได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรเรามีเยอะ เฮ้ยทุกคนลมมันรั่วว่ะดูดิ ไม่งเอ้ย โอเคทุกคนพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลย ตีมืออย่าสั่นดิ เฮ้ยทุกคนดูดิ กับผมมาจากหน่วยงานของดร.แอนิมอลหากคุณชอบใจ หากคุณดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมตัวแทนของดร.แอนิมอลขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แตกไหมล่ะไอ้เหี้ย